ร่องน้ำแดง ขณะนี้ปู่เสือดำกำลังทำท่าจะหนี บวมนาวาว่าไง บวมนาวายังไง บวมนาวากำลังหัวกำลังจะพาย พายกำลังจะส่ง จุดประสงค์คือถ้วยทอง ถ้วยทองเปรียบเสมือนรถถังของเรา กว่าจะได้มันมาต้องผ่าฟันกับอุปสรรคนานาประการ ต้องผ่านกับคนและคน ขณะนี้ เอา บวมนาวาว่าไง บวมนาวาว่าไง บวมนาวา กำลังจะบี้เข้า บี้เข้า เอากดยาวสาว
ปู่เสือดำทำท่าจะหนี ปู่เสือดำหนีมา หนีมา ปู่เสือดำ ปู่เสือดำหนีมา หนีมา ปูหอยปูปลาถลาเข้าฝั่งไปก่อน ปล่อยให้สองลำเรือสู้กันให้สุดเลย แยกผิวน้ำไม่แต่กระจูเป็นหลุมจิ๋ว หลิวแล้วไปตามช่องสายน้ำ ผีไปจ้ำกองเชียร์หัว ไม่ได้มีน้องเข้าสนามแข่งขัน เอาตัวยาวสาว ตัวยาวสาว
บวมนาวาร่องน้ำเงิน เอาบวมนาวายังขยี้อยู่ บวมนาวายังประกบคอไว้ บวมนาวายังประกบคออยู่ ปู่เสือดำว่าไง ปู่เสือดำว่าไง ปู่เสือดำ
หนีมา ปู่เสือดำหนีมา หนีมา ปู่เสือดำหนีมา หนีมา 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 เข้าเส้นชัย ครับ รอผลประกาศการตัดสินนะครับ
บ่แม่นเด้ ปู่เสือดำเด้อหั่น
ปู่เสือดำเขา
เสือดำเขาอ่ะ เสือดำ เสือดำ
เส้นชัย เส้นชัย
อีสานมันบ่ใช่